สวัสดีครับ FC แฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยนะครับเพราะว่าด้านหลังผมนี่จะเป็นรถตู้ นะครับปกติผมจะรีวิวพวกกระบะพวกรถ PPV นะครับแต่วันนี้มารีวิว ขยายไซส์รถขึ้นมาเป็นรถตู้นะครับผมเป็นตัว commuter นั่นเองนะครับคันที่เห็นอยู่นี้จะเป็นตัว commuter 3.0 ปี 15 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะฮะทะเบียนฮอนกฮูกลอลิงนะครับ8671นะครับกรุงเทพมหานครคันนี้เพิ่งเข้ามาเกียร์ออโต้เลยนะครับมีคันเดียวในร้านเท่านั้นนะครับใครที่หารถตู้ไว้ใช้งานนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับติดต่อโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว commuter หลังคาสูงนะครับเป็นรถหน่วยงาน เป็นรถเช่านะครับไม่ได้เป็นรถวิ่งประจำทางป้ายเหลืองหรือป้ายฟ้าใหญ่แต่อย่างใดนะครับอันนี้เป็นรถเช่าหน่วยงานเช็คประวัติรถได้นะครับการันตีโครงสร้างเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถเดิม นะเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับอย่างด้านหน้าคันนี้มาดูกันเลยนะครับรายละเอียดตัวรถคันนี้ ไฟหน้านะครับเดิมนะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับไฟหน้าโคมเดิมนะครับใสๆไม่หมองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดกระจังกันชนนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเดิมๆเช่นกันกระจังเป็นโครเมียมนะครับ2ชั้นนะครับมีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับรายละเอียดเดิม นะคันนี้รถหน่วยงานมาเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัว โครงสร้างด้านหน้านะครับ มาดูโครงสร้างกันนะครับ สำหรับคันนี้ หน้าเดิมนะครับ ตัวโครงสร้างดูตัวคานนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับอันนี้เดิมหมดคานเดิมหัวน็อตเดิมจุดแต้มสียังมองเห็นได้ชัดนะฮะ ดูตำแหน่งของตัวโครงสร้างด้านหน้านะฮะอันนี้น็อตไม่มีขยับอันนี้ไม่ได้ล้างนะฮะมันยังไม่ได้ล้าง มีแต่ฝุ่นนะครับมีคราบฝุ่น นะครับนี่โครงสร้างเดิมนะครับ แผงจิ้งหรีดเดิมไม่ล้มนะครับเป็น part จากโรงงาน toyota อีกเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับอันนี้ยังติดอยู่ตรงนี้เลย นะครับอย่างตัวดูโครงสร้างด้านหน้าซ้ายนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ ตัวฝากระโปรงเนี่ย รายละเอียดเดิมแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับจากโรงงาน toyota นะโอเคมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ คันนี้ปี 15 เข้ามาแค่คันเดียวนะสำหรับรถตู้ล็อตนี้นะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับพวกตัว body โครงสร้างตัวสีต่างๆนะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมแน่นอนนะแล้วก็คันนี้ให้เป็นล้อแม็ก ขอบ10ไม่ใช่ล้อแม็กสิล้อกระทะนะครับขอบ15ได้ยางปี21นะครับได้ยางปีใหม่อันนี้เป็นยางของกู๊ดเยียร์เลย นะอันนี้ยางปีใหม่ นี่จะให้ดูปียาง นี่สัปดาห์ที่44นะครับแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวโช้คนะครับ เดิมๆนะครับยังมองเห็นตัวหนังสือตัว L อยู่เลย นะตัวโช้คโครงสร้างอะไรต่างๆนี่เดิมเม็ดอาร์คมองเห็นเรียงเป็นตับอย่างนี้เลย นะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังหรือโครงสร้างแน่นอน นะครับ นี่นะครับตัว เสาหน้านะครับเสา A รายละเอียดต่างๆอันนี้เดิม นะครับคานเดิม รายละเอียดตัวคอนโซลนะครับด้านหน้าเป็นสีดำแอร์แบ็กคู่หน้านะครับได้เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังอันนี้เป็นสีเทา นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งาน นะครับพร้อมใช้งานเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะเปิดดูเครื่องให้ดูนะ เราจะดูไปพร้อมๆกัน นี่ ขออนุญาตแงะนิดนึง เปิดให้ดูกันเรียวๆแบบนี้เลย มาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ผมขออนุญาตเหน็บก่อน โอเคนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์เดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3.0 D4D Common Rail นะครับเครื่องยนต์เดิมจุดแต้มสีต่างๆพวกรายละเอียดตัวหัวน็อตไม่เคยถูกไข นะฮะไม่มีการปรับแต่งหรือ modify แต่อย่างใด นะครับเครื่องยนต์เดิม พวกตัวคานโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คนี่มองเห็นชัดเจนนะครับโครงสร้างเดิมทุกซอกทุกมุมคันนี้ด้านหน้าเนี่ยตัวหัวเก๋งด้านหน้าเนี่ยโครงสร้างเดิมหมดเลย นะตัวแผ่นเพจนะครับอันนี้แผ่นเพจแท้ ตอกมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ 1KD นะเครื่องยนต์ 3.0 นะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่แล้วก็ตัว ที่รองนั่งนะตัวโครงสร้างด้านล่างเนี่ย เดิมหมดนะครับเป็นตัวโครงสร้างติดรถมาแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูพวกตะเข็บต่างๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงหน่อย นะครับ เห็นเป็นแผ่นเหล็กประกบกันแบบนี้เลยเม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจน นะครับ ไม่มีชนอุบัติเหตุพลิกคว่ำแน่นอนนะครับตะเข็บสวยๆแบบนี้ นะฮะ นี่สวยงามจริงนะครับคันนี้ปี 15 เกียร์ออโต้ไมล์แสนโล นะครับคันนี้เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายราคาดีมาก เรามาดูรายละเอียดรถกันก่อนนะครับต่อนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง3แถว9ที่นั่ง นะครับ รายละเอียดตัวเบาะตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวต้องมีปรับแก้นิดนึงนะครับมันชำรุดแต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ตัวเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก นะครับเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกตำแหน่งเลย นะ นี่นะครับเบาะใหญ่นั่งสบายนะครับ แล้วก็ตัวคันนี้แอร์เป็นแอร์เดิมนะครับเป็นแอร์เดิมติดรถมาเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ จุดที่เพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นในส่วนของตัวลำโพงที่มีติดลำโพงเพิ่มขึ้นมา 4 จุด นะฮะแอร์นี้แอร์เดิมเพดานเดิมนะครับหรือว่าใครที่ต้องการให้เอารถของเรานะครับไปทำเป็นรถเป็นตัว V นะฮะก็ได้นะครับเรามีบริการติดต่อเข้ามาเลย นะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เราลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกเรานะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างประตูนะครับอะไรต่างๆนี่โครงสร้างเดิมหมด นะ โครงสร้างเดิมนะครับ ประตูต่างๆนะฮะอันนี้รายละเอียดเดิม นะเดี๋ยวเราต้องไปล้างอีกทีนึงนะสำหรับคันนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้าง ปิดที่ดู ปิดแนบสนิทนะครับเม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจนนะครับ ตัวตำแหน่งตัวรางตรงนี้เนาะ รายละเอียดเห็นชัดเจนเลยเม็ดอาร์คนะครับ กระจก part เดิม จากโรงงานนะครับเป็น part เดิมทุกบานจากโรงงาน แล้วก็ด้านท้ายนะครับรายละเอียดด้านท้ายของคันนี้ประตูฝาท้ายนะครับ เคาะตรงไหนก็เดิมบางทั้งนั้นนะครับไฟท้ายก็เดิมทั้งสองด้านนะครับกันชนท้าย part เดิมจากโรงงาน นะ ตัวโคมไฟท้ายไม่มีหมองนะครับกรอบใสๆแบบนี้เลยโคมไฟใสๆแบบนี้นะกระจก part เดิมจากโรงงาน นะครับ ประตูท้ายนะครับเปิดขึ้นมาใช้งานได้ปกติตัวโช้คอะไรต่างๆเนี่ยหัวน็อตก็เดิมหมดนะครับ ตัวตะเข็บนะครับ ด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะครับหัวน็อตเดิมนะหัวน็อตตัวประตูนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับเห็นไหมตัวหนังสือตัว L มองเห็นชัดเจนนะครับไล่มานะครับด้านขวานะครับตัวหนังสือตัว R มองเห็นชัดเจนเช่นกันนะครับพวกแนวตะเข็บต่างๆพวกนี้ นะเนี่ยรอยซีลเดิมจากโรงงานเห็นไหมเป็นรอย นะครับ เนี่ยน็อตเนิร์ดไม่มีไขเลยตัวไฟท้ายนะดูเลย ไม่มีรอยไข นะคันนี้ติดม่านให้ทั้งคันแล้วก็พวกรายละเอียดตัวฝาท้ายด้านในนะฮะ ฝาท้ายด้านในอันนี้ก็ มีแต่คราบเลอะนะเดี๋ยวเราไปล้างอีกทีนึงนะครับไม่มีอะไร ตัวรอยซีลประตูท้ายก็เดิมนะฮะอันนี้ ชัดเจนนะครับรถสภาพเดิม น่าใช้งานนะครับ มาดูด้านขวากันต่อนะครับคันนี้รายละเอียดกระจกนะครับ เดิมนะครับกระจกเดิม แล้วก็ ฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งคนขับ นี่ผมให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์180,000ไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นไหม นะฮะ ไมล์108,000 โลเท่านั้นเอง นะ108,000 โล นะครับ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้คันนี้อย่างที่บอกไปเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ได้เป็นตัว วิทยุเครื่องเล่นเป็นของ Pioneer นะครับ เครื่องเล่น Pioneer สวยงามมากเกียร์ออโต้นานๆจะเข้ามาทีนะครับ อย่าช้าอย่าช้านะฮะแล้วก็พวกโครงสร้างด้านหน้าขวานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปล้างแต่นี่เป็นโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ สิ่งที่เห็นน็อตที่เห็นโครงสร้างที่เห็น เดิมหมดนะครับ แล้วก็พวกตะคงตะเข็บนะฮะนี่ ดึงกันเข้าไปนะครับ เดิมๆนะครับ โครงสร้างมันเดิมนะครับ อาจจะมีเก็บตัวรายละเอียดมาบ้างนะฮะแต่ว่านี่คือเป็นโครงสร้างเดิมของเขา นะครับ แผ่นจะเห็นเป็นแผ่นเหล็กประกบกัน2แผ่นแบบนี้เลยนะครับ ก็สวยๆนะครับน่าใช้งานนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการรถตู้เอาไปใช้งานส่วนตัวนะครับ หรือเอาจะไปวิ่งงานก็ได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ รถคันนี้นะฮะปี 15 นะสำหรับตัว Commuter นะครับ 3.0 ปี 15 เกียร์ออโต้ ไมล์ 108,000 โล ราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับสำหรับค่าตัวคันนี้ 659,000 บาท ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ได้ยอดจัดล้นๆแน่นอนสำหรับรถตู้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมาอัปเดตสต็อกรถรุ่นใหม่ยี่ห้อใดที่จะเข้ามานะบอกเลยตอนนี้เยอะมาก รถเข้ามารีวิวกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับผมห้ามพลาดนะครับ ติดตามคอยให้กำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ